สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PeopleInside เข้าใจเรื่องคน รายการที่หยิบยกเรื่องราวของมนุษย์เงินเดือน พนักงานออฟฟิศมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครมีปัญหาอะไรมาหาทางออกร่วมกันครับ และสำหรับตอนแรกนี้นะครับ เราจะคุยกันเรื่อง Work from Home หรือ Workfromanywhere ตอนนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีประสบการณ์เดียวกันนะครับ ก็คือไม่สามารถไปทำงานที่ออฟฟิศได้ แต่ต้องทำงานจากที่บ้านหรือที่ไหนก็ตาม แปลว่าไม่ได้เข้าออฟฟิศครับ แต่ละคนก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไปนะครับ วันนี้มาดูกันครับว่าแต่ละคนเจอปัญหาอะไรบ้าง และเราจะหาทางออกร่วมกันได้อย่างไรครับ สำหรับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ คือพี่เจี๊ยบการติมาเลอเลิศยุติธรรม CHRO ของ AIS และกลุ่ม InTouch ครับ พี่เจี๊ยบนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของทรัพยากรบุคคลทำงานด้านนี้มาหลายสิบปีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ รวมถึงมาร่วมหาทางออกพร้อม ๆ กันครับ พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองกันค่อนข้างเยอะนะคะ ประสบการณ์หลายๆอย่างที่พี่เคยมีมา ก็อาจจะไม่ได้ฟิตกับโลกที่กำลังจะเป็นไป ก็มีหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ที่ตัวพี่เองเนี่ยก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับกระบวนยุทธ์ต่างๆค่ะ
ครับเรียกว่าผมกับพี่เจี๊ยบเนี่ยปกติก็จะมีนัดสัมภาษณ์กันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้พอโควิดเนี่ยมีสถานการณ์ Work from home Work from anywhere แบบเนี้ยก็เลยเรียกว่านัดมาคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยดีกว่า เรียกว่าให้พี่เจี๊ยบแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวดีกว่าครับว่าหลังจากที่ Work from home กันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยส่วนตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็มีการจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
รู้สึกคิดถึงที่ทำงานค่ะอย่างแรกเลยคือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเรานะคะมักคุ้นชินแล้วก็วิถีการทำงานของเราเนี่ยต่อให้เราเคยมีประสบการณ์ในการ work ออนไลน์ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเราต้องยอมรับว่าประมาณกว่า 80% ของเราเนี่ยเรามักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มนุษย์เนี่ยค่ะมันก็เป็นต้องบอกว่าเป็นสัตว์สังคมเนาะเป็นคนที่ต้อง reaching out เข้าหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยค่ะพอกลับมา work from home เนี่ยค่ะก็จะคิดถึงบรรยากาศที่เราคุ้นชิน
นอกจากว่าอาจจะคิดถึงที่ทำงาน คิดถึงบรรยากาศของเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีปัญหาอะไรอีกไหมครับ
ก็คงจะคล้ายๆกับที่เป็นกันนะคะ ก็คือชั่วโมงเนี่ยมันเหมือนจะทำงานยาวขึ้น เพราะว่ามัน integrate กันไปหมดเลย แล้วก็การประชุมเนี่ยเดิมเนี่ยถ้าเราอยู่นั่งอยู่ในห้องประชุมเนี่ยค่ะมันเห็นหน้าเห็นตากัน เราต้องบอกว่าเวลาที่เราประชุมออนไลน์นะคะ บางทีก็เดาไม่ถูกเหมือนกัน เวลาที่เรามีการ discuss กันแล้วอีกฝ่ายหนึ่งถ้าบางฝ่ายปิดกล้องอยู่ มันก็จะมีความท้าทายในเรื่องของว่าเอ๊ะเขาจะคิดยังไงแล้ว response จะเป็นยังไง อันนี้ก็มีอยู่ ความยากอีกความยากหนึ่งคือความหยุดตัวเองไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้ จริงๆแล้วปริมาณงานเนี่ยค่ะก็คงจะคล้ายๆเดิม แต่ว่าการที่เวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะมันเข้าได้ access ได้ทุกเวลา แล้วมันก็มีความพร้อมของเครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้น ก็คงต้องบอกว่าพอคนที่ติดกับการทำงานนะคะก็จะมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่มีความลำบากในการหยุดตัวเองพี่ก็ตกอยู่ในกลุ่มตรงนั้น ก็ต้องพยายามค่ะพยายาม balance ให้ดี เพราะว่าในชั่วโมงยาวๆนะคะก็อาจจะมีผลต่อสุขภาพตัวเอง
เชื่อว่าทุกๆคนที่ดูอยู่น่าจะมีปัญหาที่คล้ายๆกัน ตอนนี้เราก็ Work from home กันมาเป็นปีแล้วเหมือนกัน แล้วก็น่าจะยังอยู่ต่อไปด้วย ถ้าถามพี่เจี๊ยบแล้วกันครับว่าการแบ่งพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าการทำงานอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากทำให้งานมีประสิทธิภาพ ตัวพนักงานควรทำยังไงดีครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยค่ะเป็นปัญหาที่พี่ว่าคนทำงานประสบมานานแล้ว คือถามหากันเหลือเกินเรื่อง work life balance ซึ่งโดยส่วนตัวพี่เนี่ยพี่แทบจะไม่คิดว่ามันมีอยู่จริงแล้วล่ะนะคะ ต้องบอกนะคะ มันขึ้นอยู่กับวิถีที่เราบริหารจัดการตารางเวลาทำงานของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเนี่ยแล้วโลกมันจะเป็นไปก็คือ work life integration คือมันปนกันหมดพี่เชื่อว่า มันเป็นแบบทดสอบที่ดีที่ทำให้เราเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้น แล้วบริหารจัดการหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้น เราพูดคำว่า multitask มานานเนี่ยค่ะ วันนี้ค่ะคือบทเรียนของ multitask จริง ๆ ที่คนจะต้องเจอ
Work Life Balance นี่พี่เจี๊ยบบอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่ไม่มีแล้วนะ แต่กลายเป็น Work Life Integration กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่า แล้วความเห็นจากโซเชียลและกันจากผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้พี่เจี๊ยบฟังนะครับ
ยินดีค่ะ
คือเขาถามว่าตอนนี้เขาเริ่มทำงานที่บ้านมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว ไม่มั่นใจว่าการประเมินผลงานจะเป็นอย่างไร สวัสดิการของบริษัทจะลดลงไหมรวมถึงเงินเดือนเนี่ยจะยังขึ้นอยู่หรือเปล่า ในประเด็นนี้พี่เจี๊ยบมองว่ายังไงครับ
พี่มักจะ remind ทุกคนนะคะว่าอย่าคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง crisis ตอนนี้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็น new norm นี่เรามาพูดกันเรื่องของโลกใหม่ที่จะเรียกว่า work from anywhere ดีกว่า โลกเนี่ยก็จะแบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่มอย่างได้ชัดนะคะคือกลุ่มที่ไปข้างหน้าได้ ก็คือคนที่พยายามที่จะปรับโดยเฉพาะ mindset ของตัวเอง แล้วก็ retool สิ่งที่ตัวเองคุ้นเคย คนเหล่านี้ค่ะก็จะเร่งเสริมศักยภาพของตัวเองที่จะก้าวไปข้างหน้า ทีนี้เวลาที่ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยค่ะคนกลุ่มนี้ก็จะสามารถ equip ตัวเองได้ไวขึ้นกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วันนี้ค่ะถ้าเราพูดเรื่องของ work from home หรือว่า work from anywhere เนี่ยค่ะการประเมินผลจึงจะมุ่งไปที่เป้าประสงค์ที่ชัดเจนมากขึ้น สมัยก่อนเนี่ยค่ะคนก็จะโฟกัสในเรื่องของถูกใจไหมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยค่ะก็เรียกกันว่าถูกจริตไหมชอบหรือเปล่า เราเคยคุยกันเล่นๆในทีมงานของพี่ว่าถ้าจะไปที่อนุสาวรีย์เนี่ยค่ะบ่อยครั้งเราจะเห็นการประเมินผลว่าจากที่ออฟฟิศที่จะไปอนุสาวรีย์เนี่ยค่ะหัวหน้าจะเลือกประเมินผลว่าคนเลือกช่องทางไหนในการเดินทางที่ถูกใจและถูกจริตหัวหน้า อันนั้นก็จะมี potential ที่จะได้รับการประเมินผลเป็นสิ่งที่ดี แต่เวลาวันนี้นะคะถ้าเรามาปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะไปวัดกันแล้วว่าใครถึงอนุสาวรีย์ก่อนกัน ใครใช้เวลาน้อยกว่ากัน และใครใช้ resource แล้วก็ตัว budget น้อยกว่ากัน แล้วไปถึงที่นั่นอย่างปลอดภัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่เปรียบเทียบให้ง่ายๆให้เห็นผล เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ องค์กรเนี่ยต้องกลับไปดูเหมือนกันในการตั้งจะเรียกว่า KPI OKR MBO เรียกอะไรก็เรียกเถอะค่ะ พี่ว่าเราอย่าไปเสียเวลาทะเลาะกันเลยว่าบริษัทไหนจะใช้อะไร แต่เป้าชัดเจนหรือเปล่า แล้วพนักงานแต่ละคนเนี่ยค่ะ เห็นเป้าชัดเจนไหม อันเป็นเรื่องของการประเมินผลในเรื่องของโลกใหม่ที่จะเปลี่ยนไป แต่สำหรับตัวพนักงานเองเนี่ยค่ะ พี่เชื่อว่าผู้ถามเนี่ยก็จะถามในเรื่องของพนักงานเองเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วองค์กรจะเป็นยังไง สิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยค่ะ control ได้คือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้อง equip ตัวเอง แล้วสามารถหาช่องทางในการแสดงศักยภาพให้องค์กรเห็น แล้วหลาย ๆ ท่านเวลาที่วันนี้ค่ะพอ Work from home แล้วเนี่ยแล้วรู้สึกสบาย ๆ เนี่ยพี่บอกว่าเป็นสัญญาณที่อันตราย เนื่องจากว่าท่านอาจจะสบายจนท่านลืมที่จะ deliver วันนี้เนี่ยค่ะพอสถานการณ์เศรษฐกิจมาเนี่ยแล้วเราไม่ได้ deliver มาช่วงหนึ่งเนี่ยค่ะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยค่ะคนที่ไม่ deliver มาระหว่างทางที่ Work from home เนี่ยค่ะอันนี้ค่ะน่าเป็นห่วง
คำถามที่2ครับถ้าเกิดสรุปง่ายๆก็คือถามว่าจะสร้าง engagement ยังไงกับพนักงานใหม่ที่เข้ามาสู่บริษัท เพราะว่าถ้าเป็นพนักงานองค์กรเดิมเนี่ยเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว แต่พนักงานใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่ จะมีการสร้าง engagement ยังไงครับ ตรงนี้พี่เจี๊ยบมองว่ายังไงครับ
สิ่งที่องค์กรต้องเตรียมอะค่ะที่สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะคือพี่เลี้ยงเพราะว่าการที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมักจะเกิดว่าคนใหม่เข้ามาในองค์กรเนี่ยสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้อย่างแรกคือวัฒนธรรมองค์กรแต่พอไม่ได้เข้ามาในข้างในองค์กรเนี่ยค่ะบางทีมันมองไม่เห็นเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วเวลาอยู่รวมกันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ Team Synergy เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญอย่าลืมที่จะ include เขาเข้ามาในการประชุมต่างๆเนื่องจากว่ามันทำให้เขา catch up เนื้อหาได้เร็วขึ้นแล้วก็คนที่เริ่มงานใหม่เนี่ยค่ะก็ต้องมี Self Discipline ที่ดีต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าเราเริ่มกับของใหม่โดยที่เราไม่ได้ไปอยู่ในบริบทที่ห้อมล้อมในออฟฟิศนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็คงจะต้องกลับไปดูว่าเราจะ reaching out ไปหาพี่ๆเขายังไงได้บ้างก็จะทำอย่างไรที่ถ้าเขามี tools ต่างๆนะคะต้องพยายาม access เข้าไปให้ใช้ให้ได้เพื่อทำให้เรารู้จักกับบริบทขององค์กรให้มากที่สุด
พอฟังพี่เจี๊ยบแล้วก็จะเห็นว่าเรื่องของ tools เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยช่วยได้ รวมถึงเรื่องของส่วนตัวของพนักงานเองนะครับว่าต้องมี growth mindset ปรับความคิดความเข้าใจใหม่ถึงเรื่องนี้ครับ ผมจับ keyword ได้หนึ่งคำครับ ต่อไปเรียกว่าจะเรียกว่า work from home หรือ work from anywhere ก็ตามเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ new norm แล้ว แต่มันจะกลายเป็น normal ของเราเลย มันกลายเป็นปกติของเราเลย พี่เจี๊ยบมองยังไงครับว่า จากนี้ไปตอนนี้เราอาจจะยัง work from home work from anywhere กันอยู่ แต่ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงครับ
พี่เชื่อว่าช่วงนี้ค่ะมันเป็นรอยต่อที่ทำให้ทั้งพนักงานและองค์กรนะคะลุกขึ้นมาปรับตัวถ้าวันนี้เนี่ยใครนั่งรอเวลาแล้วไม่ปรับอะไรเลยเนี่ยพี่ว่าเสียรังวัดวันนี้เนี่ยค่ะองค์กรเนี่ยระหว่างที่พนักงานยังไม่กลับเข้าองค์กรเนี่ยค่ะต้องเป็นการถือโอกาส revise ในเรื่องของบริบทในออฟฟิศก็ดีนะคะถ้าอย่างสมมุติ AIS ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยค่ะสิ่งที่เราทำก็คือเรารีวิวกันใหม่ว่า 60-40 จะเป็นยังไง หมายความว่าเราไม่คาดว่าพนักงาน 100% จะกลับมาทำงานที่ออฟฟิศทั้ง 100% เราคุยกันเรื่อง 1.5 meters นะคะ ในเรื่องของ society นะคะ ก็จะเกิดขึ้น หมายความว่าต่อให้โรคระบาดมันสงบแล้วเนี่ย space ในการที่มนุษย์เนี่ยเรียนรู้ว่าการระบาดของโรคคราวนี้เนี่ยมันมีอันตรายจากการใกล้ชิดเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของออฟฟิศก็จะเปลี่ยนไป ตัวพนักงานเองก็มีอีกบริบทหนึ่งที่จะเปลี่ยนก็คือในแง่ของการมี Self Discipline วันนี้ไม่มีหัวหน้ามากำกับตลอดเวลา แต่ปลายทางเขายังวัดผลของเรา เขายังรอผลงานของเราอยู่เหมือนเดิม เพื่อนข้างๆที่เคยนั่งปรึกษากันไม่ได้มานั่งอยู่ด้วยกัน วันนี้เราจะทำยังไงให้เราสามารถ deliver ในสิ่งที่เรา commit ไว้ได้ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่พี่เชื่อว่าใช้มันให้เป็นประโยชน์นะคะในการปรับตัวเข้าหากัน
PeopleInside นะครับมีการติดตามข่าวในต่างประเทศครับบริษัทที่เรารู้จักกันดีคุ้นเคยชื่อกันดีอย่าง Microsoft หรือ Google อย่างเงี้ยมีการทำงานลดลงครับเหลือแค่ 4 วันต่อสัปดาห์แล้วหยุด 3 วัน หรือบางที่ก็อาจจะให้เลือกได้ว่าจะเข้างาน 2 วัน หรือเข้างาน 3 วันก็ได้ที่เหลือก็อาจจะทำงานจากที่อื่นที่ไม่ใช่ออฟฟิศสำหรับประเทศไทยพี่เจี๊ยบมองว่ายังไงครับมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เราจะมีการปรับรูปแบบของการทำงานครับ
ในองค์กรเหล่านั้นเนี่ยทำได้เนี่ยเพราะว่ามีแผนที่ชัดเจนนะคะ เราเนี่ยบางทีเราเห็นเขาเนี่ยแล้วเราก็ชอบไปรับมาส่วนหนึ่ง แต่เราอาจจะไม่ได้ aware ว่าก่อนการที่เขาจะเป็นอย่างนั้นได้นะคะเขาเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะคะ
ต่อไปอาจจะเป็นคำถามที่ให้พี่เจี๊ยบแนะนำแล้วกันครับว่าผมมองว่ามันเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือองค์กรถ้าเรามองว่าต่อไป Work from anywhere เนี่ยไม่ได้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วองค์กรเนี่ยควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเตรียมตัวพร้อมยังไงบ้างกับเรื่องนี้และ2ตัวพนักงานเองความจริงเมื่อกี้ที่เล่ามาทั้งหมดพี่เจี๊ยบก็เล่าไปบ้างแล้วล่ะแต่อาจจะให้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกนิดนึงครับว่า2ส่วนนี้ต้องเตรียมพร้อมยังไงครับ
องค์กรก็คงต้องพร้อมนะคะที่พี่จะบอกเสมอในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ และเวลาที่พี่พูดถึงองค์กรในความพร้อมเนี่ยค่ะพี่หมายถึง mindset ของผู้บริหารด้วยเหมือนกันมันถึงเรียกว่าองค์กรเพราะฉะนั้นผู้บริหารวันนี้เนี่ยค่ะต้องกลับมามองแล้วว่าโลกที่ไปข้างหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนบริบทที่เราคุ้นชินเนี่ยไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอย่าพยายามฝืนแล้วใส่ในสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วไปบีบรัดให้องค์กรเนี่ยค่ะยังเดินในทำนองแบบเดิมแต่ว่าบอกว่าเราเปลี่ยนไปแล้วอันนี้ค่ะคือสิ่งที่องค์กรจะต้องดูแล้วก็การให้ความรู้กับพนักงานค่ะอย่าไปรู้สึกว่าวันนี้เราไม่ชินในเรื่องของ e-learning system แต่เราต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เขาชินแล้วล่ะเพราะฉะนั้นการรอให้องค์กรเปิดมาแล้วค่อยให้ความรู้แบบเดิมเนี่ยมันจะไม่ทันต่อการแข่งขันพนักงานเนี่ยสิ่งแรกที่เตรียมเลยคือ mindset แล้วก็ expectation วันนี้เนี่ยค่ะหลายๆที่ก็จะถามว่าเงินเดือนจะถูกลดไหม ตำแหน่งจะถูกลดหรือเปล่า โบนัสจะมีไหม วันนี้ไม่ใช่บริบทของการมาเร่งถามเหล่านั้น ทำไมพี่เจี๊ยบบอกอย่างนี้ หนึ่ง ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่มี commitment และคุณเป็นคนที่มีศักยภาพแน่ค่ะ คุณต้องมั่นใจว่าองค์กรเขาย่อมจะต้องรักษาคุณแน่นอน ต่อให้จะถูกตัดเนี่ย คนที่จะถูกตัดก็จะไม่ใช่คนอย่างเราที่เร่งพัฒนาศักยภาพของตัวเอง แล้วก็มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นทุกวัน อันที่สอง ถ้าเราเป็นคน deliver แน่นอนเราก็ไม่ต้องห่วงตรงนั้น แต่สิ่งที่ต้องห่วงคือศักยภาพต่างๆ ความรู้และ ability ต่างๆ ที่จะ utilize เครื่องไม้เครื่องมือที่องค์กรเขาจะมีมาใหม่ไหมเนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะต้องอาศัย mindset เป็นเรื่องสำคัญ พี่เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีความสามารถอย่างยิ่งยวด หากใจจะทำเนี่ยค่ะทำได้ทุกอย่าง แต่มันมักจะติดอุปสรรคคือใจไม่เอา พอใจไม่เอาแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องขององค์กรเลือกเราหรือไม่ ต้องถามตัวเราดีกว่าว่าเราเลือกที่จะเป็นคนที่องค์กรต้องการหรือไม่ อันนี้ค่ะอยู่ในมือของพวกเราทุกคนค่ะ
ครับ สิ่งที่พี่เจี๊ยบตอบนี่คือเรียกว่าสรุปครบหมดเลยนะครับ ทั้งองค์กร ทั้งตัวผู้บริหาร รวมถึงพนักงานเองเนี่ยต้องเตรียมพร้อมรับมือ เพราะว่าการ Work from home หรือ Workfromanywhere เนี่ยไม่ใช่เรื่อง Newnormal แล้ว แต่จะเป็นเรื่องที่เป็นปกติของเราทุกคนครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตาม PeopleInside เข้าใจเรื่องคนได้ทุกช่องทางของ BrandInside นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ